สวัสดีค่ะ จากยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์นั่นเองค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งคลิปค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บเห็ดกันค่ะ เก็บเห็ดหนีหิมะค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ กำลังเก็บเห็ดอยู่ดีๆค่ะ หิมะตกเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวยายจะเอาไปไว้ในบ้านพี่น้อง เพราะว่ามันแข็งตัวแล้ว เห็ดมันแข็งเป็นน้ำแข็งหมด เดี๋ยวยายจะเอาเข้าไปในบ้านให้น้ำแข็งมันละลายถึงจะเลือกได้ กระสอบเห็ดยายวางอยู่นู่นพี่น้องจ๋า หิมะก็ตก เห็ดก็หนักพี่น้อง ได้ไปแล้วแหละสี่ห้าถังพี่น้อง มาตั้งแต่เช้าได้ไปสี่ห้าถัง เสร็จแล้วว่าพรุ่งนี้หิมะจะตก ก็เลยจะมาเก็บเห็ดออกหนีไปก่อน ยังไงพอตกบ่ายหิมะตกแล้วพี่น้องก็ต้องมาชมคลิปด้วยกันเลยค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวขยึกเอาเห็ดก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวก่อนที่มันจิถมก่อน ดึงเอาเลยแหละพี่น้อง อันนี้ไม่ค่าเด็ดค่าถอนแหละ ค่านั่นแหละพี่น้อง เขาบอกว่าวันเสาร์ยังไง วันนี้วันศุกร์ ตอนบ่ายตกแล้วพี่น้อง อากาศบ้านนี่เอาแน่นอนไม่ได้เด้พี่น้อง วันหนึ่งทั้งฝนทั้งหิมะ อยู่งี้แหละพี่น้องจ๋า มาเด้อ เก็บเห็ดนำกันกับยายสนจ้ะพี่น้องจ๋า เก็บเห็ดหนีหิมะ อันนี้อยู่ใต้ร่มไม้มันยังไม่ตกใส่ เอาตรงนี้ก่อนพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ นี่ กล้องวืบวาบก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี่ หิมะตกใส่ ฝนตกอยู่ดีๆ ยังไงหิมะมาเหรอพี่น้อง โอ้ ไปเอาทางนู้น เดี๋ยวจะไม่เห็นดอกเห็ดเหรอพี่น้อง มาเด้อ เก็บเห็ดในหิมะพี่น้องจ๋า เก็บเห็ดหนีหิมะ เก็บเห็ดหนีหิมะ รีบเก็บ เดี๋ยวรถจะออกจากป่าไม่ได้พี่น้อง ขยึกแล้วพี่น้องจ๋า ยายกลัวคุณตามาเอาออกจากป่าไม่ได้ รถจะเข้าป่าไม่ได้ มันไม่ได้เปลี่ยนล้อ ไม่ใช่เด้อพี่น้อง ยังไม่ได้เปลี่ยนล้อ หน้าหนาว อุ้ย หักก๊อบก๊อบ เด้อ มันน่ะ ขยึกละพี่น้องเอ้ย หิมะที่ถมเห็ดยาย เดี๋ยวหันไปทางไหนอีกล่ะพี่น้อง กองไว้นู่นกับพวกนั่น วิ่งไปเอาถังไม่ทันพี่น้อง นู่นยายกองไว้กองหนึ่ง มันเต็มถังพี่น้อง กองไว้ มันเต็มกะคุยายไหมพี่น้อง มันเต็มกะคุยาย ยายจะไปเอาถังอีก อันอยู่ตรงนู้นก็เอามาไม่ทัน เอาก่อนให้มันได้อีกแค่สองถัง มาเด้อ เก็บเห็ดหนีหิมะพี่น้อง ทั้งฝนทั้งหิมะ เดี๋ยวไปเอาอีดอนนู่นก่อนพี่น้องเอ้ย ดูเถอะหิมะฟ้าเป็นน้ำเลย ดูไอ้ทั้งหิมะทั้งไอ้นั่น เดี๋ยวเอาดอนนู่นพี่น้อง โอ้ย นะพี่น้องเอ้ย ขอเอาก่อนเด้อ หิมะจิมาถมหมดละ มาเด้อจ้า เก็บเห็ดหนีหิมะ เห็ดกะหลาย หิมะกะตกพี่น้องเอ้ย เอากอหนึ่งก่อน เอากอใหญ่ๆ ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นก็เน่าแล้ว โอ้ย ขยึกเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าว่างี้งั้นเลย ภาพหลุดเฟรมเด้งกะ อย่าว่ากันเด้อ อากาศก็มืดเด้อพี่น้อง ปรับภาพอัตโนมัติไว้มันก็เลยแดงโล่งนี่พี่น้อง ดีกว่ามองบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ เก็บเห็ดหนีหิมะพี่น้อง หิมะตก เพิ่งตกลงมานี่พี่น้อง ยายมาเก็บได้หลายถังแล้วแหละ ได้หลายคลิปแล้ว แต่ที่นี่ว่ามันจะตกพรุ่งนี้ยังไง มันตกมาแล้วพี่น้อง มันยังไม่ถึงพรุ่งนี้เลย วันนี้วันศุกร์พี่น้อง เขาบอกว่าจะตกวันเสาร์ มันตกมาแล้ว ยายว่าหิมะจะตก ถมเห็ดมาเก็บไง ตกมาแล้วเหรอ ยังบ่ทันออกป่าเลยพี่น้อง ขยุมเอาเลยแหละพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่ไอ้ดอก เกิดเขาตกหลายที่ออกป่าไม่ได้ รถยังไม่ได้เปลี่ยนล้อ ไอ้หน้าหนาวพี่น้อง มันลื่นนะ มันจะออกป่าไม่ได้ คุณตาที่ดุเอา คือที่เสียงรถมาแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ขยิบแล้ว ยายก็ได้ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย ทั้งเหนื่อยทั้งหอบ หอบก็อะไร หอบก็ยามอส ยามอสมันเดินลุก เดินไปก็ลุกไปเลยพี่น้อง หาทางกลับบ้านเด้อไป ถ้าที่ไปนาก็เห็ดเต็มพี่น้อง เอาดูหิมะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ดูก้อนนี่ไอ้ยังงาม หิมะตกใส่เขาพี่น้อง เห็นไหม พี่น้องจ๋า หิมะตกใส่เห็ดยาย ยังสวยเลย อันที่กองไว้หิมะก็ลงมาใส่แล้วพี่น้อง ยัดเข้าไปเถอะนี่ หิมะตกใส่เห็ดยาย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ฟ้าว ฟ้าวก็อะไร กลัวรถออกจากป่าไม่ได้ หยุมใส่เลยพี่น้องเอ้ย ขยุมเลยพี่น้อง เห็ดอันนี้ ไม่เป็นไรค่ะ กดลงก็ได้พี่น้อง เมื่อกี้ว่าจะวิ่งไปเอาถังไปไม่ทันแล้วพี่น้อง หิมะเชิงหนาแล้ว เมื่อกี้ถังมันเต็มก็กดเอาก็ได้ เห็ดอันนี้มันไม่เป็นไรพี่น้อง เห็ดอันนี้ไม่เป็นไร ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ฟ้าวหลาย เพราะว่า เดี๋ยวเดินดูหิมะไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ดูบรรยากาศนิดนึง เก็บเห็ดอยู่ดีๆ หิมะตกทับแล้วพี่น้องนี่ ไม่มีปัญญาเอาแล้วแหละ ถังก็เต็มแล้ว เห็ดทั้งนั้นพี่น้อง จะออกไปหารถพี่น้อง จะออกไปยังไงนี่ นู่นอีกกระสอบหนึ่งพี่น้อง กระสอบเห็ดยายวางอยู่นู่น กระสอบเห็ดยายวางอยู่นู่นพี่น้องจ๋า หิมะก็ตก เห็ดก็หนักพี่น้อง ออกจากป่ามาถึงรถแล้วพี่น้อง หิมะตกถมเห็ดแล้วพี่น้องจ๋า แต่รอดูว่าเขาจะละลายไหมเด้อค่ะเด้อ ถ้าละลายเราก็เก็บได้อีกพี่น้องจ๋า ดีนะวันนี้ยายสนมา ยายสนทำคลิปได้ห้าหกคลิปพี่น้องค่ะ คลิปสุดท้ายหิมะตกไล่เลยพี่น้อง เขาบอกว่ามันจะตกวันเสาร์ แต่ที่ไหนได้ มันยังไม่ถึงวันเสาร์ อันนี้ตอนบ่าย เป็นตอนบ่ายวันศุกร์พี่น้อง หิมะตกจ้อย ออกมาถึงรถแล้วค่ะ เก็บเห็ดแข่งกับหิมะค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้ พี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า เขาบอกว่าวันเสาร์หิมะจะตก ยายก็ออกมาตั้งแต่เช้า ก็เก็บเห็ดไปเรื่อยๆ กลัวว่าหิมะจะตกมาทับ ไม่ทันไรเลยตอนบ่ายหิมะตกแล้วพี่น้อง สวัสดีทักทายทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ พี่ๆ น้องๆ จ๋า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสน เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนได้ทำในคลิปหน้าต่อๆ ไปด้วยเด้อค่ะ <laughs> ถามว่าทำไมถึงหอบ หอบหญ้ามอดก็นุ่ม ขยึกเก็บหนีหิมะก็ขยึกเก็บ เห็นบ่พี่น้อง หิมะขาวโพลนเต็มหัวแล้ว คลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ